สวัสดีค่ะ เจอกับ Waruta แล้วก็มีน้องหลายๆคนนะคะว่าพี่ Waruta ช่วยทำอาหารที่ผลิตภัณฑ์มาจากตลาดนัดหน่อย วันนี้ Waruta ก็จะมาทำเมนู <coughs> ซึ่งเป็นเมนูที่แฟน Waruta ชอบมากเลยนะคะ นั่นก็คือการทำเอาโทสต์ มาใส่กับซาลามี่ แล้วก็อบใส่ด้วยชีส ชีสตัวนี้ซื้อมาถุงละ ห้าสิบ เซนต์นะคะ แล้วก็โทสต์นี่ก็คือเช่นเดียวกัน ห้าสิบ เซนต์ ส่วนอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ห้าสิบ เซนต์ มีแต่ราคา ห้าสิบ เซนต์ นั่นก็คือชิ้นละ สิบแปด บาทนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองทำกันพร้อมๆกัน แล้วก็มาชิมด้วยกันนะคะ ว่าอาหารเมนูง่ายๆ แล้วก็ที่ทำทานกันบ่อยในช่วงฤดูหนาวนั้นเป็นแบบไหน ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวแฟน Waruta เขาจะทำให้ดูค่ะ แต่เขาบอกว่าเธออย่าถ่ายหน้าฉันนะ ฉันเป็นคนขี้อาย ก็เลยต้องได้ดูเต็มมือเขาค่ะ ไปกันเลยไปดูกันนะคะ เราก็เอาขนมปังนี้ละค่ะ มาใส่ในถาด แฟนเขาจะทานเนยไปนิดหนึ่งนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่เขาชอบ ชอบสุดๆ ชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่ทานง่ายด้วยนะคะ ทานเนยเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะวางซาลามี่แล้วค่ะ วางไปเลย วางง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ดูฝีมือพ่อครัวหัวป่า หนึ่งอันก็สี่ชิ้น นี่ค่ะ ซาลามี่จะเห็นว่ามีความต่างไอ้ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีเนื้อหมูเยอะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเข้มข้นเยอะหน่อยค่ะ แต่แฟนบอกว่าทั้งสองชนิดเนี่ยอร่อยเหมือนกันเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าเป็นทำแบบนี้นะคะ ก็จะบอกว่าฉันทำเอง ฉันขอทำเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาอบกันนะคะ วางซาลามี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเติมชีสลงไปค่ะ ดูเขาโรยนะคะ นี่ นี่ ฝีมือชำนาญ พ่อครัวหัวป่าจริงๆ ดูกันชัดๆนะคะ แล้วก็ทุกๆคนก็สามารถที่จะทำทานที่เมืองไทยได้นะคะ เหมาะสำหรับช่วงหน้าหนาว นี่ค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเตรียมพร้อมเอาไปอบกันเลยค่ะ ชอบเกเสมาก นี่ค่ะ หน้าตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปอบกันเลยค่ะ เข้าไปอบเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณไม่กี่นาทีเราก็จะได้ทานกันแล้วค่ะ วรุตามีขิงดองอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานคู่กับขิงดองเลยค่ะ แฟนชอบมากตัวนี้ แล้วเขาขอทำเองทุกครั้งเลยนะคะ เขาบอกว่าฉันขอทำเอง ฉันขอทำเอง เธอไม่ต้องทำว่างั้น วรุตาก็บอกจัดไปเลย เพราะว่าเราก็จะได้ไม่ต้อง ทำกับข้าว อยากจะทำอะไรทำเลย ดีใจค่ะ เดี๋ยวรอที่เราอบไปสักพักเดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่ขิงของวรุตาค่ะ นี่ ขิง ขิงฉุนมากๆเลย เดี๋ยวมาแกะจากถุงแล้วเอามาใส่ขวดค่ะ นี่ค่ะขิงดอง ชิมก่อนเลย อืม อืม เปรี้ยวหวาน ขิงดองค่ะ เดี๋ยวตาจะทานคู่กับ ขนมปังอบ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ก็อบเสร็จกัน กันเลยนะคะ รอค่ะ โอ้ยกำเดือดปุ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 ดเลยค่ะ กำลัง กำลังเดือด ชีสกำลังวุบวับวุบวับวุบวับ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวมาทานกันด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แสงมันสะท้อนนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ฝีมือของชายหนุ่มเขาค่ะ นี่ เดี๋ยวรุตาก็จะมาทานคู่กับนี่ค่ะ ขิงดอง เดี๋ยวลองมาชิมกันก่อนเลยนะคะ อืม กรอบมากอะค่ะ อืมเนาะ
Knoblauch.
แฟนถามเอาซอสไหม จะบอกว่าเธอใส่ซอสไหม เป็น ซอสพริกค่ะ อุ้ย เยอะเกิน นี่ค่ะ ใส่ซอสพริก กวนๆแบบนี้เลยค่ะ น่าทานไหมคะ อืม ตามด้วยขิงดองค่ะ ปกติเราก็จะทานคู่กับ เอ่อ แตงกวาดองนะคะ เผอิญว่าแตงกวาวรุตาดองไม่ได้ไปซื้อมา เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็น พวกเกี่ยวกับไขมันหมดเลย ก็ต้องทานของที่เป็นของเปรี้ยวๆ แตงกวาดอง ขิงดอง หรืออะไรพวกนี้ หรือไม่ก็ทานคู่กับ หัวหอม กระเทียมพวกนี้ค่ะ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดไขมันไปด้วยค่ะ อืม อืม อร่อยค่ะ ฝีมือแฟนทำให้กิน นี่ค่ะ ของชายหนุ่ม อื้อหือ อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย แหม ของทำกินเอง ฝีมือตัวเองจะไม่บอกว่าอร่อยได้ยังไง แต่ก็อร่อยค่ะ เป็นอาหารที่ คนเยอรมันก็ชอบทานกันในช่วงฤดูหนาวนะคะ อร่อย อร่อยค่ะ กินกับพริกหยวกค่ะ จากตลาดนัด อร่อยค่ะ ตลาดนัดอันละ ถุงละแปดสิบเซนต์ค่ะ แปดสิบเซนต์ก็ตกอยู่ประมาณถุงละประมาณสามสิบบาทค่ะ ในถุงก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าหกดอกห้า ประมาณห้าหกอันนี้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากตลาดนัดทั้งนั้นเลยค่ะ และเมื่อมาทำแบบนี้นะคะ ชายหนุ่มก็ชอบมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นเมนูนี้นะ ก็ขอทำเองค่ะ เพราะว่าเขามั่นใจในฝีมือของเขามาก Warutaก็ปล่อยเขาทำค่ะ เราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่น เมนูไหนที่คิดไม่ได้ก็นี่ค่ะ ถ้าเรามีอุปกรณ์พร้อม เราก็จะทำแบบนี้กินค่ะ เป็นแบบง่ายๆ แล้วก็เหมาะกับช่วงเวลานี้มากๆเลยค่ะ หน้าหนาวกินอะไรอุ่นๆร้อนๆแบบนี้สบายมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ Warutaก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย